สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โยคะกะตัวนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆฝึก ในวิธีการนั่ง 3 แบบที่ใช้ในการฝึกโยคะนะคะ ก่อนที่จะไป พูดถึงการนั่งทั้ง 3 แบบวันนี้เนี่ยตัวอยากจะ พูดถึง ความสำคัญของตำแหน่ง ของกระดูกเชิงกรานนะคะกระดูกเชิงกรานนี่ก็คือ อยากให้เพื่อนๆลองสังเกตนะตำแหน่งก็คือถ้าเพื่อนๆเอามือเนี่ยวางไปที่สะโพกของเราสองข้าง จะรู้สึกว่าจะเห็นเป็นกระดูกตรงนั้นนะคะ จะเป็นกระดูกตรงระหว่างสะโพกของเราเนี่ยลองสังเกตดูก็คือนั่นคือตัวกระดูกเชิงกรานทีนี้กระดูกเชิงกรานเนี่ยสามารถที่จะเทไปข้างหน้า เทไปข้างหลัง ก็ได้ทีนี้จะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะจากทางด้านข้างเราจะได้เห็นง่ายๆโอเคนี่นะคะก็คือสังเกตไหมคะสำหรับตัวเองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยการนั่งเวลานั่งเนี่ยเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยหลังก็จะแอนเล็กน้อยหลังส่วนล่างนะคะจะแอนเล็กน้อยก็คือก็จะเห็นประมาณอย่างนี้เนาะเวลานั่งแต่ถ้าเกิดว่า ปรับนะคะให้กระดูกเชิงกรานเนี่ยให้มัน ตรงขึ้นมาเนี่ยอยู่ในระดับใน center นะคะก็คือมันก็จะเป็นประมาณนี้หรือบางท่านเนี่ยเวลานั่งเนี่ยอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็หลังโก่งใช่ไหมคะแต่ถ้าเราปรับเนี่ยให้กระดูกเชิงกรานของเราเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ตรงเนี่ย มันก็จะทำให้ เวลานั่งแล้วหลังเราจะตรงแล้วก็ดูมีบุคลิกที่ดีมากขึ้นนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเรานั่งในแบบนี้เนี่ยกระดูกเชิงกรานของเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยค่ะมันก็ทำให้เราไม่เหนื่อยล้าด้วย อีกอย่างหนึ่งการกระดูกเชิงกรานของเราเนี่ยตำแหน่งของมันถ้าเกิดว่าอยู่ในตำแหน่ง center เนี่ยมันก็เป็นการช่วยส่งเสริมพลังชีด้วย ทำไมพูดถึงพลังชีพลังชีก็เหมือนเป็นพลังชีวิตนะคะหรือบางตำราก็เรียกเป็นพลังลมปราณก็คือแล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าจะเข้าใจ concept ไหนมากกว่ากันสำหรับตัวเองเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ประมาณทั้งพลังชีแล้วก็พลังลมปราณเนี่ยก็คือเหมือนประมาณเป็น concept เดียวกันก็คือทีนี้พลังชีนะคะก็คือเป็นพลังชีวิตถ้าเกิดว่าพลังชีสามารถหมุนเวียนไหลเวียนในร่างกายของเราเนี่ยได้อย่างราบรื่นไม่มี blockage นะคะก็คือไม่มีการติดไม่มีการติดขัดเนี่ยมันก็ทำให้เรามีสุขภาพกายที่แข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพจิตใจที่แข็งแรงด้วยโอเคอันนี้ก็คือค่ะก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะในถึง ความสำคัญของการที่เรามีกระดูกตำแหน่งการวางของกระดูกเชิงกรานที่ถูกต้อง โอเคค่ะทีนี้เราไปพูดถึงการนั่งในทั้ง3แบบเลยนะคะก็คือแบบแรกก็เหมือนเป็นการนั่งสมาธิเพื่อนๆคงจะเห็นตัวนั่งอยู่เป็นประจำทีนี้การนั่งสมาธิเนี่ย ในนั่งขัดสมาธิโทษที การนั่งขัดสมาธินะคะก็คือ ตำแหน่งการวางเท้านี่ก็คือแล้วแต่บางคนนะคะตัวถนัดวางแบบนี้หรือในบางที่อาจจะเห็นวางได้ประมาณนี้เลยด้วยซ้ำคือจริงๆตัวไม่ถนัดนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเท้าข้างหนึ่งวางสูงขึ้น หรือบางท่านอาจจะถนัดอีกข้างหนึ่งก็ได้ ก็คือแล้วแต่ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีการนั่งแบบนั่งดอกบัวเนาะอันนี้ค่อนข้างที่จะ intense นะคะก็คือลองดูเนาะถ้าเกิดว่าใครพอจะนั่งได้ ประมาณนี้การนั่งดอกบัว ดูศักดิ์สิทธิ์มากเลย โอ <laughs> เค เราก็ค่อยๆคลายลงค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสำหรับตัวเองเนี่ยเวลานั่งเนี่ยนั่งขัดสมาธิเนี่ยชอบที่จะให้มี อะไรมาลองนะคะที่ก้นบางทีใช้เป็นโยคะบล็อกหรือบางทีก็คือเป็นผ้าห่มพับแบบนี้ในการนั่งแบบนี้เนี่ยที่มีตัวมา รองเนี่ยมา support เนี่ยทำให้สะโพกของเราเนี่ยมันสูงกว่าหัวเข่าทำให้เรานั่งได้ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะทีนี้นะคะไปนั่งอีกแบบเนาะแบบที่สองก็คือจะเป็นการนั่งที่เห็นบางทีเขาก็เรียกว่าเป็นการนั่งแบบเพชรนั่งแบบวัชระแล้วแต่โรงเรียนเนาะหรือบางที่เขาเรียกนั่งแบบญี่ปุ่น ก็คือนะคะนั่งบนส้นเท้าของตัวเองนั่นเองก็คือประมาณนี้เลยง่ายๆแต่อย่าลืมนะคะเวลานั่งแบบนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมถ้าเกิดว่ากระดูกเชิงกรานเนี่ยแอนเทไปข้างหน้าเนาะเราก็จะกลายเป็นนั่งแอนหลังดูมีก้นนะคะแต่ก็ดูมีพุงด้วยเนาะดูมีก้นแต่มันก็ทำให้กระดูกสันหลังส่วนล่างเนี่ยถูกกดทับนะคะทำให้ปวดหลังได้ หรือถ้าเกิดว่าเอ็นไปข้างหลังมากไป หลังโก่งก็ดูไม่ดีเนาะแต่ถ้าเราสามารถปรับกระดูกเชิงกรานของเราเนี่ยให้อยู่ใน center ให้ได้มากที่สุดนะคะมันก็ทำให้เราดูมีบุคลิกมากขึ้นหรือบางท่านถ้าเกิดนั่งแล้วเนี่ยสะโพกเนี่ยไม่ติด ไปที่ส้นเท้านะคะก็ลองดูใช้อะไรรองก็ได้ ค่อยเป็นค่อยไป จริงๆอันนี้ก็สบายดีเหมือนกันนะคะแต่ที่แล้วก็อย่าลืมนะคะโฟกัสไปที่ตำแหน่งของกระดูกเชิงกรานของเราจะได้นั่งได้นานขึ้นแล้วก็สบายขึ้นโอเคค่ะ ทีนี้นะคะในแบบที่3เนี่ย เป็นการนั่งบางที่เขาก็เรียกว่าเป็นการนั่งแบบญี่ปุ่นแหละ ลองดูนะคะตัวหันหน้ามาทางนี้เนาะให้เพื่อนๆได้ดูก็คือการเปิดหัวเข่าออกเล็กน้อยนะคะจะได้มีพื้นที่ให้สะโพกของเราเนี่ย ก้นของเราเนี่ยลงไปติดที่พื้นได้ จริงๆอาสนะนี้ว่าไปแล้วเนี่ยมัน คือตัวฝึกอยู่เป็นประจำนะคะนั่งอยู่เป็นประจำก็รู้สึกว่ามันก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาพอจะนั่งได้แต่สำหรับบางท่านนะคะอาจจะ ยังไม่ชินนะคะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยควรจะใช้เป็นอุปกรณ์เสริมเนาะอย่างจะใช้เป็นผ้าห่มก็ได้ค่ะพับขึ้นมาแล้วก็วางลงไประหว่างก้นแล้วก็นั่งมันก็ทำให้เรานั่งได้สูงขึ้นเปิดโอกาสให้เท้าสองข้างของเราได้เปิดมากขึ้นหรือบางทีนะคะ อีกอย่างนึงนะคะเวลาที่เรานั่งหรือจะใช้เป็นโยคะบล็อกได้ค่ะ ถ้ามีอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ใส่เข้าไป แล้วเราก็นั่งสบายดีมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะบางทีเวลานั่งเนี่ย ลองดูซิว่าเราสามารถจะเปิด กล้ามเนื้อนะคะน่องขาออก จะได้มีพื้นที่ให้เรานั่งลง ได้ต่ำ มากขึ้นอย่างนี้นะคะ ทีนี้การนั่งแบบนี้จริงๆก็คือมีข้อดีหลายอย่างนะ ก็คือเปิดโอกาสให้หัวเข่าโทษทีกล้ามเนื้อหัวเข่าแล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณต้นขานะคะได้ยืดได้เหยียด แล้วก็สร้างความ ยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรง แล้วถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อต้นขาของเรามีความยืดหยุ่นมีความแข็งแรงเนี่ย หัวเข่าของเราก็จะมีสุขภาพดีด้วยนะคะ ก็ลองเอาไป ฝึกไปใช้กันดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วอีกอย่างที่สำคัญ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของอาสนะเนี่ยนะคะก็คือ เวลาที่เรานั่งในอาสนะนี้เนี่ยก็คือมันช่วย เสริมสร้างการทำงานของระบบเผาผลาญอาหารนะคะ อย่างบางทีเวลากินอาหารมาเยอะๆเนาะรู้สึกอึดอัดรู้สึกแน่นอย่างนี้นะคะ ก็ลองมานั่งในอาสนะนี้ดู และอย่างที่บอกนะคะ ใช้ผ้าห่มหรือใช้ บล็อกเป็นตัวช่วยก็ได้ ที่สำคัญเนี่ยเพราะแรกๆเนี่ยถ้านั่งแรกๆเนี่ยอาจจะรู้สึกตึงที่หัวเข่า อย่าให้ตัวเองบาดเจ็บก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ก็ สามอาสนะนะคะไปแล้ว ลองเพื่อนๆก็ลองไปฝึกดูนะคะ แล้วถ้ามีคอมเมนต์หรือว่ามีคำถามอะไรก็แชร์มาได้นะคะ Namaste.